สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องพารามอเตอร์นำเข้าจากอเมริกา HE BlackHawk AirMax สองศูนย์สอง ที่จะบอกคำเดียวเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ โอเคฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมฮะเครื่องพารามอเตอร์ลำนี้ฮะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆ คนอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับโอเคฮะเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับพี่เลยครับผม
พี่ยักษ์ครับผม
อ๋อพี่ยักษ์
ยักษ์กาฬสินธุ์นะครับซิดไมค์ครับผม
โอ้พี่ยักษ์กาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
สุดยอดมากๆครับพี่ยักษ์ครับเครื่องรุ่นนี้นี่มีชื่อรุ่นว่าอะไรครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องของอเมริกานะครับ ของ He นะครับ รุ่น AirMax นะครับ
อ๋อ
BlackHawk AirMax สองสองศูนย์ นะครับ
โอเค
ตัวนี้ในไทยก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้วนะครับ
อืม
อะไรหายากหน่อยแต่ว่าเครื่องแรงใช้ได้ครับ
ใช่ไหมครับ อ่าเครื่องเครื่องนี้ฮะมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ ไล่จากบนลงล่างก็ได้ครับพี่
จุดเด่นนะครับก็มี เรื่องของชุดพัดลมระบายความร้อนของเสื้อสูบนะครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับเสื้อสูบข้างล่าง
ใช่ครับ
น่าจะเป็นครีบเนาะ
ครับ
ระบายความร้อนนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเสื้อสูบขนาดกี่ซีซีครับตัวนี้
ตัวนี้ขนาดตัวซีซีจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าแรงม้ายี่สิบแปดแรง
อ๋อ
ยี่สิบแปดม้านะครับ
ยี่สิบแปดม้านะครับแต่คร่าวๆก็น่าจะประมาณสองร้อยเลยเนาะ
ประมาณสองร้อยแต่แต่สองร้อยซีซี
ประมาณสองร้อยซีซีนะครับข้างในลูกสูบ
นะครับ ก็ใช้คาบูวาโบลนะครับ
อ่าคาบูก็จะเป็นวาโบนะครับโอ
แต่ตัว้นี้ไม่ได้ตั้งใจแต่งนะครับ
อืม
พอดีของเก่ามันพังหาซื้อไม่ได้นะครับเลยต้องโม
อ๋อต้องโมเป็นแบบกองแต่งแทนครับแม่
<laughs> ครับ
สีสันสดใสเหลือเกิน
หัวเห็ดครับหัวเห็ดครับ
สวยเห็นเลย ตัวนี้ฮะคืออะไรครับเนี่ยไอ้จานจานนี้ครับคืออะไรครับ
ตัวของเก่ามีไดสตาร์ทครับผมพอดีว่าซื้อมาก็ไม่ได้ซื้อมือสองมานะครับ
อ๋อของเก่ามีไดสตาร์ท อ๋อซื้อมือสองมาก็เลยไดหายไป
ไดหายไปครับ
โอเคครับ
แต่ระบบทุกอย่างยังโอเคครับ เครื่องแน่นฟิตดีครับ
อือฮึ แล้วในส่วนนี้สีแดงคืออะไรครับสีแดง
สีนั้นเป็นผู้เล่ครับ
อ่าผู้เล่ใช่ไหมครับ
ผู้เล่ครับ
บวกกับสายพานเนาะ
ครับ ratio หนึ่งต่อสองจุดเจ็ดนะครับ สายพานนี่หายากมากนะครับ ต้องใช้วิชามารนะครับกว่าจะได้สายพานอะไรมา
อ๋อ อือฮึ แหมถ้อยเสียครับอยู่ข้างบนครับ
ครับ
เท่เหลือเกินนะถ้อยเสีย เนี่ยฮะพันอย่างสวยงามกันเลยทีเดียว นี่ฮะ ต่อมาครับดูส่วนของโครงบ้างนี่ครับโครง นี่ครับโครงครับ
ของนี้จะถ้าถ้าเห็นเชือกดึงก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อันนี้ไปไปก๊อปเข้ามาครับผม
นี่ทอใช่ไหมครับ
<laughs> ทอครับทอ
โอ้โหพูดมาตั้งนานเนี่ย
ถ้ามีใครถามผมก็บอกทอนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ สายดึงของทอใช่ไหมครับ
ใช่ครับสายดึงของทอครับ ของเก่ามันหาไม่ได้แล้วครับ
เพราะว่า ของเก่าหายากใช่ไหมครับ
หายากหายาก
เอาของทอมาใส่ซะเลย
ครับ
นี่ฮะไม่ต้องซีเรียสครับเครื่องรุ่นนี้อะไรหาง่ายนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใช้ของทอเนี่ย
ถ้ามันยากมากเดี๋ยวผมกึ่งเอาเลย
นี่โครงรู้ไหมครับว่าจากช่างไหนครับ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ เจ้าของเก่าเขาส่งมาก็เละพอสมควร อันนี้ก็ไปซ่อมบำรุงไปเยอะเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
แต่เครื่องยังฟึงยังฟิตดี
โอเค harness เป็นของใครครับเนี่ย
harness ของใครก็ไม่รู้อีกแล้วครับท่าน
โอเปียมนะครับ
ครับโอเปียม
โอเปียม นี่ฮะ
ก็โดยรวมก็ยัง โอเคอยู่ครับ ก็คุ้มค่าราคาที่ซื้อครับ
อือฮึ เครื่องนี้ครับราคาซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
ตอนซื้อมาซื้อมาสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
แล้วก็ซ่อมบำรุงปรับปรุงเพิ่มนั่นเพิ่มนี่อีกประมาณหมื่นหนึ่ง
ประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับ
ก็เบ็ดเสร็จไปประมาณห้าหมื่นห้าเนาะ
ห้าหมื่นห้าพร้อมบินสบายใจครับ
อือฮึ โอเคสบายใจ แล้วเอ่อที่เราลองบินดูแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้แรงผลักใช้ได้ครับ น้ำหนักผมเก้าสิบสองเนี่ยก็
ใช่ไหมฮะ
ผลักสบาย
สบายใช่ไหมครับเหลือๆอืมแล้วความเนียนเนี่ยเนียนเนาะ
สบาย เหลือๆครับ เนียนครับเนียน
จากฟังเสียงนี่รอบกงรอบกลางรอบปลายได้ได้หมดเลย
ครับได้มาทุกรอบครับ ครับ
อ่ารอบต้นก็ได้ด้วย นะฮะบินง่ายเนาะ
บินง่ายครับบินง่าย
บินง่ายความร้อนมีปัญหาไหมครับความร้อน
อ่ายังไม่เคยอัดเต็มๆสักที นะครับแต่ดูจากคลิปเจ้าของเก่าเขาเล่นแล้วเขาก็เล่นหนักพอสมควร
อืม อือฮึ
คิดว่าน่าจะผ่าน
น่าผ่านเนาะ
ครับ
อือหือโอเคครับพี่ยักษ์ ขอฟังเสียงหน่อยครับเครื่องอะไรนะฮะ
เครื่อง He AirMax นะครับ
ฮีเลยครับ He AirMax ใช่ไหมครับ
AirMax ครับ AirMax สองสองศูนย์นะครับ
สองสองศูนย์
ครับ
สองสองศูนย์อ๋อ โอเคครับ He AirMax สองสองศูนย์ฟังเสียงกันดูครับว่าเป็นยังไง นี่ นะครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ
อ๋อเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายด้วยแม่ แม่ ใบพัดเป็นของอะไรครับเนี่ยใบพัดนี่สวยจังเลย
ใบพัดเฮลิกครับ
เฮลิกใช่ไหมครับ
แท้ข้างก๊อปข้างครับ
โอ้แท้หนึ่งข้างก๊อปหนึ่งข้างครับอ้าวเล่นให้ฟังหน่อยครับผม โอเค โอเคครับ แม่สุดยอดครับผม
สุดยอดครับใช้ได้ครับ
เนี่ยฮะใบเฮลิกนะครับ
เฮลิกแท้ข้างก๊อปข้างนะครับ
เฮลิก ไหนข้างไหนข้างแท้ข้างไหนข้องก๊อปครับ
อันนี้ก๊อปครับผม อันนี้แท้ครับผมดูจากลักษณะของคาร์บอนครับ
อ๋อ อ๋อดูลักษณะของคาร์บอนตัวนี้แท้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้พ่นสีใหม่นะครับก็
อันนี้พ่นสีใหม่
กลบความเนียนนะครับ
กลบความเนียน
กลบฝั่งที่ไม่แท้ไม่แท้นะครับ
โอเคอันนี้คือก๊อปใช่ไหมครับ
ก๊อปครับ
แม่ สุดยอดเลยครับ โอเคครับขอขอบคุณพี่ยักษ์มากๆครับสำหรับข้อมูลของเครื่อง
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
เครื่องอะไรนะครับ
เครื่อง He BlackHawk AirMax สองสองศูนย์ครับ
โอเคครับผมโอเคครับ
รีวิวเกิบใหม่ครับ
<laughs>
เนื่องจากบินแล้วล้มก็โทษไปเรื่อย
เลยต้องเปลี่ยนเกิบเลย
บินแล้วล้มแล้วก็โทษไปเรื่อยเลยไปถอยเกิบใหม่ครับ
โอ้
ครับ บินแล้วล้มก็เลยโทษไปเรื่อย เดี๋ยววันนี้ ถ้าล้มอีกก็คงต้องโทษตัวเองแล้วล่ะครับ
และเครื่องพารามอเตอร์ลำนี้นะฮะคืออีกหนึ่งทางเลือกครับ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้บิน สัมผัสได้ถึงความแรงและเนียน นอกจากนี้นะฮะยังสัมผัสได้ถึงความเหนียวและทนของเครื่องยนต์อีกด้วย